สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ เช้านี้ก็อยู่กับย่าชีกกอกนะคะ อยู่ที่กกอกนะคะ น้ำไหลไฟสว่าง ทางลาดยางนะคะ ความเจริญนะคะ เข้ามากกอกแล้วนะคะ ดูท้องฟ้านะคะ บรรยากาศยามเช้า เดี๋ยวย่าจะพา เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ดูบรรยากาศยามเช้าที่สี่กอกันนะคะ ค่ะ ก็หมู่บ้านนะคะ ของเรา ชาติผลไม้เฮิรนเห่าบ่คนรอตื่นแล้ว สวัสดีครับก่อน ครับ มาแล้ว ดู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 มาดูเจ้าอะไรนั่นนี่อ่ะไปแล้วไปแล้วไปแล้วชี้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 เอามาเอามาเอาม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 าเอามาเอามาเร็วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเร็วเออชื่อเจ้าอะไรนะลูก เจ้าเงิน อย่านึกว่าเจ้าเจ้า เจ้าเงิน ตัวผู้เหรอ
ไม่รู้มันมันไม่ออกลูก
มันไม่ออกลูก
ใช่
อ่ะมาดูเจ้าเงิน เจ้าเงินมานี่มานี่เจ้ามานี่เจ้าเงินนะเจ้าเงิน เออเจ้าเงิน อ่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวสิเจ้าเงินเป็นอุ้ยทำไมเหมือนกันกับเจ้าของเลยล่ะ หูก็ตึงเหมือนกัน เอาเอาเอาเหมือนกันกับเจ้าของเลย เหมือนกันเลยกับเจ้าของนี่เออเจ้าของเหมือนกันโอ้เจ้าของอ่ะไปเอาถ้วยให้เขาก่อน ไปดูถ้วยค่ะบรรยากาศยามเช้านะคะ ที่สีกอนะคะ หมอกหมอกหมอกนะคะ ด้านหลังก็ดูนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นหมอกนะคะ ขึ้นจากภูเขานะคะ บรรยากาศที่สีกออ่ะพามันออกมา เงิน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 ฉี่หรือยังอันนี้เอาเอาเอาอุ้มเอามาอุ้มเอามาอุ้มเอามาอุ้มมาลูกเออนั่นแหละไปน้องอาชีก็จะเอาเจ้าเงินนะคะ เข้าไปไว้ในบ้านก่อนแล้วค่อยไปนะคะพาย่าจะพา เอฟ ซี ชม บรรยากาศยามเช้านะคะ ซีมานะแม่อีบ่ บรรยากาศยาม เช้า ต้นผักหวานนะคะ ท่านผู้ชมนะคะผักหวานนี่คือได้ปี ปีกว่าแล้วนะคะแตกยอด แตกยอด มันจะอยู่กับต้นลำไยนะคะต้นลำไยจะเป็นต้นลำไยนี่คือเป็นพี่เลี้ยงนะคะผักหวานก็จะเป็น เป็นต้นผักหวานที่ปลูกใส่ในกระถางนะคะ ก็อยากให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ปลูกใส่กระถางแบบนี้เลยนะคะนี่ ปลูกใส่กระถางแบบนี้เลย จะได้โตเลยนะคะเหมือนหน้าบ้านย่างนะคะ ปลูกใส่กระถางมันจะโตขึ้นเลยใช่ไหมชิ ดูบรรยากาศนะคะภูเหล็กไฟ บรรยากาศภูเหล็กไฟนะคะ ท่านผู้ชมก็จะเห็นหมอกนะคะหมอก หมอกขึ้นเนาะ อืม บรรยากาศหมอก ขึ้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ร้านของของใครนะเอชิ ของใครนะ
ไม่รู้
ของป้าเติ้ล ของป้าเติ้ลนะคะเขาจะเติมน้ำมัน ข้างๆก็จะเป็นต้นผักหวาน ที่ปลูกใส่กระถาง
มีเบอร์โทรด้วย
มีเบอร์โทรด้วยใช่ไหม นะคะน้ำนะคะด้านข้างก็จะเป็นขวดน้ำ ดูนะคะย่าให้มาย่าพา เอฟ ซี มาดูบรรยากาศ นะคะที่สี่กอ นะคะอันนี้เป็นเขาภูเหล็กไฟนะคะเช้าๆนะคะ มันเห่าเลยสิงองงงงงงเลยเรียกหาสิ ฮะ อะไรนะ ไม่มีคนอยู่มันก็จะร้องใช่ไหม อันนี้ค่ะนี่ค่ะบรรยากาศสี่กอนะคะท่านผู้ชม เช้าๆนะคะ ยาก็จะไปจัดผลไม้นะคะ กับ เพื่อนๆก่อนนะคะ ฮะ อยู่เก้าอี้อ่ะมาจัดปะปากกาเมะบอกจัดผลไม้ ใส่ถาดนะคะคือจัด อืมค่ะ เก่าเมื่อเก่าเมื่อก่อนนะคะเมื่อก่อน มันก็จะเป็นเขาภูเหล็กไฟนะคะมันก็จะเป็นหลังบ้านย่านะคะ บรรยากาศ อยากให้ชมบรรยากาศสวยๆนะคะที่สีกอ เช้าๆก็จะมีหมอกเนาะชาวบ้านเขาก็จะออกไปกรีดยาง ไปแล้ว มาแล้วจะเดียวแล้วมานี่ เป็นงานบ้านยายอุ่น โอ้ยายอุ่นตื่นแล้ว
คือได้ผมไม่ได้ดังมก
ตื่นได้ผลไม่ได้
อืม
วันนี้ก็ไปซีดยาเสียละยาย ซีดน้ำหมอเลยแต่มันไข่นะ เจ้าไปซีดนะหมอเพื่อให้ไข่นะ
ปาง ปางนั้นเชื่อ จักมันไข้นอนหรือกินยาลูกคอจะไข้สาเนี่ยยัง ที่น้ำหมอโจงอาทิตย์ละเทื่ออาทิตย์ละเทื่อ
แม่ไข่นะ
อันนี้ก็เรานัดไปอยู่ห้างวัดนิพพาไปมุกป่านี่เพราะว่าค่างานใหญ่
ค่ะค่ะนะคะเมื่อนี้ไปได้อยู่หรอมา
เออมันเรียกว่าละไปมัน
อืมมื่อนี้ไปได้อยู่ละ
ก็อันลูกจะฉี่ก็มาเป่าภาคเลยเออคือมีหนังน้อยโน่นสบายอยู่
โอ้เรามาเป่าผ้าคือวันนะ
เออ
ก็เห็นเรามาเมื่อวาน
อืมตัวเด้งเลย
โอ
ทำไม่นานบอก
้
สาวอุ้มขึ้นเยอะลุงคนทีนะ อันเมื่อเขาเป่าภาคเพื่อเป่าเป็น ลูกคนทีว่าเลยโอ๊ยไปหาเขากันแม่สนานเออกันนะ
อืม บอก
นานแล้วไปหาเฮ้ยมันมาเป่าแล้ว มันนี่ก็เห็นมันเออมันมาเป่าอีก
อืม
ก็เคยเป็นปางนั้นค่ะ
อืม
นั้นล้างโดนอันนี้มาเป่าโหส่งกันซ้ำกันทิศเลย
โอ
เออก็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 กันนะ
้ อันเจ๊แมวนี่นะบอก
เออ
โอ้
และอาทิตย์สองอาทิตย์อย่างนี้เลยค่ะ
อืม
ตอนเป็นผู้สาวมันก็เจ็บอีกเท่านึงนะคะ
อืม
ตาพิงเป่าหูนะไม่กินโยกินยาเท่าไร
โอ้เป่าแล้วดี
เออเป่าผ้าเจ็บแล้วผ้าก็ว่า
อืมเป็นแอวข้าว
เออ
เออแล้วเป่าเมื่อคืนเนี่ยไข้แน่บอก
อะไร เออคือมันหนักใครได้ฮะเพราะตอนเท่าลูกเจ็บบ้านโน่นหั่นละมัน
เออ
มันอันนี้นะมัน
แข็งเลยบ่ยาย
มันปัดเออแข็งสันหลังนี่ แข็งก็มีนี่เท้าเฮาหนังไปหุ้งจะอ่อนไปเลย
เออ
มันบ่ได้ไปจังหันลูกสาวก็ไปไม่ได้แล้ววะ
อืม ไม่ได้นะยายเออ
ไปไม่ได้
ไปไม่ได้ก็ลูกก็คอยเบิ่งลูกหลานเอ็ดนั่นน่ะ
อืม
หนังนบเอาแต่พีละ
เออแต่มาอย่างนั้น
เออหนังนบเอาแต่พีละ
ถ้าไปได้ มาบุญวัดก็ไปไปได้นะไปว่าไปไม่ได้สิ
อืม
เออไม่ได้ไปแล้วล่ะ
เออไม่ได้ก็ไม่ได้ไปแล้ว หนังนบเอาแต่พีแล้วมันก็ไม่ได้ไกลก็ได้
ไอ้คนยังว่ามันนะ
อืม
มันเฮาอายุแก่เลยลูกก็แก่นำเนาะ
แม่น
อืม
ธรรมดาละ เท่ามากันเพิ่งย่นกันยังข้าง
อืม
คนเฮาก็คือเดียวนั่นละ
จมเจ้า ไม่ได้ไอ้หัวจุ่มพระเจ้า เกิดมาพัด กลับมาบ่พออันที่ชิงกันก็รอว่ะ
อืม
ลูกคัดก็เอามาลูกเจ็บ เจ็บเดียวก็เอามาลูกวิ่งลูกเว้นก็เอามาลูกพ่อพ่อก็เอามาว่ะ
อืม
ชาตินาเส้นข้าพเจ้าได้ไปเกิดนะ ต่างไม่เอาผู้ไปนำแล้วก็เห็นละลูกมัน ลูกนี้มานำเลยนะมีมาเกิดอีกมา
อืม
จมไปทุกที่จมไปทุกที่
คนเฮาน่ะต้องได้หนึ่งโรคประจำตัวเรา
อืม เพราะวันก็ว่า
อืม
มาดินเมื่อวานนี้คนมาดินคอยกาตื่นเมื่อเช้ามากะ คนในบ้านเออฮะเจ้าใครไหนนางนางไปได้อยู่คนก็ไปได้อยู่ไปก็ไป
อืม
ไปไกลไม่ได้ว่ะ
อืมยายกองกับโรคคัดคือเดียว
แล้วคนเท้าที่ เออ คนก็เจ็บโหเจ็บเลยลงมาชุบเจ็บเฉลียวเวลาหอนแฟนๆเราว่ะ
อืม
เวลาเขาโน่นน่ะไม่เจ็บเวลาเขาลุกน่ะเจ็บว่ะ
สำหรับ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ฝากไว้แค่นี้นะคะฝาก
อืม
ดูคลิปนะคะ ใหม่ให้ย่าด้วยนะคะดูคลิปให้ย่าด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้ย่าด้วยสั่ง ผลิตภัณฑ์สินค้าของ ที พี Skin ด้วยนะคะ คอลลาเจนนะคะเป็นกำลังใจให้ยายอุ่น หายเร็วๆนะยาย
เออจ้า
จ้า
อยู่หายเร็วๆอยู่
สวัสดีค่ะ